เพิ่นดีใจแห้งเพิ่นทุกข์หลายพากันเฮ็ดเวียกอยู่ในสวนพากันปลูกผักปลูกหญ้าขายนั่นนะ
ครับ
อืมเป็นหยังคือได้แล่นกอดบัดนี้ค่ะ
ดีใจว่าถึงเลขสามตัวได้หลายงวดนั้นว่ามันได้สองแสน
นี่ค่ะ ป้าดโทรไปเอาเลขมาแต่ไสค่ะนี่
ได้สองแสนกว่า นี่นี่แล้ว
พ่นบักข้อเนี่ย
เออ
แม่นปู่อยู่ฮ่มบักค้อนี่
พ่นปูฤาษีนี่
ปอนปูฤาษีนี่ล่ะเพิ่นให้
แหละเพิ่นให้
ป้า
ขนาดเธอ
สามตัวตรงๆ
ดปาดโทปาดโท
อืมก็เลยได้มาสร้างเฮียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บัดนี้ลูกสาวผู้ผู้น้อยนี่ก็สิเลข
พู้นน่ะ
แล่น
ให้มันมาเฮ็ดให้
จนได้ให้กอดแม่ให้เลยบ่ค่ะ
เออ โอ้ยให้ก่อนแม่เพราะว่า
บ่มีเงินจักบาทเนาะ
มัน บ่มีเงินมันสิ้นสุดท้ายแล้วหั่นน่ะ
ป้าดโท
พอได้เงินแล้วก็เลยสั่งน้อง ไปสั่งอันนั้นนี่มายกเฮียนน้องก็มายกเฮียนให้เฮ็ดเฮียนให้วันนี้
อ
มาของวดนั้นมันออกหนึ่งเจ็ดติยะเงินออกอีหยังหานั่นก็ถือเบิดเฮียนแม่เนาะ
ื ม ป้าดโท
ลูกสาว
ถูกจน
ค่ะ
หล่ะ
ได้สร้างบ้านเลยนะครับเนาะ
อืมก็มาขอเพิ่นก็มาถืออีก
อื
ให้ว่ามันถือ
ถือจนเฮ็ดเฮียนแล้วว่าสันทอค่ะ
ม
ห่วย
อ๋อจะได้
เฮียนนี่เบิดเป็นแสนล้านพุ่นเนาะมันก็จนว่าแล้วเนาะก็ได้ย้อนเพิ่นนี่ล่ะ
ถูกสามตัวตรง
โอ
มันขี้คุยดินี่อีห้ลีเอา
ขนลุกเลยครับ
ค่ะ
หรอเว้าความจริงให้ฟัง
ป้าดโทค่ะ
เว้าความจริงกับทั้งทำงานแน่ทั้งถูกเลขแน่เล็กๆน้อยๆหั่นน่ะ
เออ ทั้งถูกเลขแน่
ก็เป็นไตเติ้ล
เออคักอยู่
ค่ะเฮามาก็มาขอปู่เนาะค่ะเนาะมาลุ้นขอปู่ฤาษีเกศแก้วอยู่ต้นบักค้อฮ่มบักค้อนี่เนาะค่ะเนาะว่าเลขธูปปู่สิออกมาตัวใดเอาลุ้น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 
อย่าว่าขึ้นตัวแรกเป็นเลขเก้าเด้อ
เลขสามแม่นๆเด้อปู่เอ้ยเขียนให้แม่นๆเลยแล้วก็เหยียบไว้พร้อม
ตัวไหนขึ้นมาแล้วครับเจ๊ยา
คิดว่าเป็นเลขสาม
เลขสามเนาะ
เลขสามนี่โอปอ
ครับ อืม อันนี้ก็เป็นภูมิบ้านเจ๊ญา พารวยนะครับ
เป็นโพนปลวกได้อยู่นี่
อืม
เอาหน้าขี้เห็นตัวใด
ว่าแม่นเลขสามแล้วนะว่าแม่นสามคักคักเลยเนาะ
แม่นอยู่คือเลขสามเนาะสามคักๆสามมาแล้ว
สามขึ้นเนาะ
สามมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สาม ชัดเจนนะครับ
เอาไปเบิ่งก็ไปเบิ่งให้แม่
มาแม่มาเบิ่งมาแม่
ขึ้นมาตัวแรกเป็นเลข
ได้ครับ
มามามา
สามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊ย่าเพิ่นมาปักธูปอยู่นี่แม่นแม่นได้ค่ะ
แม
แม่นคัก่เข้าสามตัวตรงได้ค่ะ
น
เพิ่นเพิ่น
แม่น
สามศูนย์นะ
มาปักอยู่นี่เนาะ
ว่า
แต่เก่าเจ๊ย่ามาปักธูปอยู่โพนี่เข้าสามตัวตรงนะคะเจ๊ย่าได้เที่ยละแสนสองแสนผุนเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่น
เมื่อนี้กะ เจ๊ย่าให้เกียรติมาปักธูปให้ทางช่องเนาะค่ะทางแอดมินเพราะว่า
บ่ได้บ่ได้ล่ะจนว่าสร้างเฮียนแล้วล่ะ
กะเพิ่นเพิ่นก็ให้ทางช่อง
ครับ ถูกถูกจนสร้างเฮียนแล้วบ่แม่
ป๊า
จนว่าจนว่าได้เฮ็ดเฮียนแล้วล่ะเนาะ
ด
บ่
โอ้แม่ปันว่าถือจนเฮ็ดเฮียนแล้วบาทนี้
ก็ได้น้ำเพิ่นนี่แล้ว
อ่าแสดงว่าทางช่องได้เกียรติเนาะเพราะว่ากับเพิ่นกับ
โอ้
แม่น
บ่ได้
เฮียนก็แล้วก็
อนุญาตให้ไผเขามาเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
ถ่ายรูปเฮียนให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ตัวคันว่าเพิ่นบ่เชื่อแม่
บ่แม่โอ
เพิ่นให้เบิกทรัพย์หน้าขี้
เฮียนจน้แล้ว
ครับ
หน้าขี้ผ้ารวยโอปอผ้ารวยมาเฮ็ดเนาะค่ะ เจย่าเพิ่นให้โอ
ก็ได้นำเลขนำเบอร์นี่แห
เพิ่นให้เปิด
ครับ
ล้ว
โอกาสให้เขามาเฮ็ดในบ้านเนาะค่ะเนาะ
จนสร้างเฮียนแล้วเนาะ
สิมีเงินหยังยังบาทแต่กี้ก็มาอยู่เพิ่นก็ให้ตลอดเด้ล่ะ
เพิ่นดีคือหยังตัวปู่อยู่นี่
โอ้ค่ะอันนี้คำยืนยันจากแม่ปัน
เพิ่นเพิ่นให้โชคจนว่าได้เฮ็ดเฮียนแล้วล่ะจนได้เฮียนอยู่แต่กี้ก็อยู่เฮียนหลังน้อยๆหม้องเพิ่น
โอ้เอาเด้อ
นี่ล่ะ
หม้อง
ค่ะบาดนี้
แต่กี้ก็อยู่เรือนเรือนน้อยนี่
เพิ่นหลอกนี่ล่ะ
โอ้ครับ
ล่ะ <laughs> นี่ล่ะเรือน
เฮียนหลัง
ผมครับ
ห่างๆนี่ล่ะ
น้อยๆนี่ล่ะหม้องเพิ่นไป
อืม
อืม
ดึงขาล่ะแต่กี้ก็ได้
โอ้จากว่ามีจักบาท
แม
จากบ่มีจั
แม่นบ่
่น
กบาทมาอยู่ทุกข์ๆยากๆอึดๆอยาก
ก็มีโชคปู่เพิ่นก็ให้โชค
อืม
ๆลูก
ปู่
ป้า
ก็ไปหา
เพิ่นก็ให้โชค
ถูกจน
จุดจนเฮ็ดเฮีย
ก็ได้เฮ็ดบ้าน
สร้างเฮียนแล้ว
นแล้วบ่ค่ะ
จนได้เฮ็ดเฮียนแล้วแล้วกันก็ย้อนเจ้าภูมิเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้โห
อันนี้ความจริงเด้นี่
ค่ะ อัน
ลูก
ครับ
นี้
ถือมาเรื่อยๆก็มาสร้างจนว่าแล้ว
อืมน่าสนเนาะค่ะ
ได้ฮอดสามตัวพู้นเนาะสามตัวตรงเนาะ
โอ้ตกใส่หัวแอดมินแม่ไม่หยังตกใส่หัวแอดมิน
บักข้อโอ๊ยแม่งแม่งอัน
ง่ายบ่แม่นแอดมินสิถือเลขบ่เนาะบาทนี้แม่งอีหยังตกใส่หัวดังโป๊ก
เอาได้ตัวใดได้ตัวใดล่ะ แมงบักข้อตัวนี้โอ้อิหยังเกาะแมงแคง
ฮะ เอาคือตัวงามแท้ค่ะ
แมงบักข้อพะนะ
ตกใส่หัว
ตกใส่หัวแอดมินเบิกทรัพย์เนาะค่ะบาทนี้ เอามาสร้างว่าแต่แอดมินสิบ่ถึก
สิโศกเนาะ คนสิโศกเนาะ
โอ้ยสิบ่ได้มาตั้งศาลให้ปู่เสิบ่เนาะบาทนี้
ห้วยคันให้
เอาสามตัวตรงนี้ได้เลยปู่เอ้ย
ให้ตรงๆได้คักๆแล้วก็เฮ็ดสารให้หั่นแหล้ว
ตอนนั้นก็ได้สามตัวตรงเนาะ
ได้สามตัวเต็มๆ
ซื้ออั่นหนึ่งสี่สองตัวเดียวเนาะ
บ่
อืมเป๊ะเลย
สามร้อยคูณสองร้อยเนาะ
คือเพิ่งทุกๆอย่างๆอึดๆอยากๆแม่เฮ็ดเวียกอยู่มันเฮ็ดเวียกอยู่แล้วกับผัวอย่างนี้ว่าถึกเลขเล่นมากอดแม่ให้แม่
อืม อืม
มันดีใจแฮงให้ใส่แม่
อืม
เอา
เกิดเกิดแม่เฮาเฮาเศร้าทุกข์แล้วล่ะแม่พะนะว่า
เอา เอาเป็นไตเติ้ลเลยนะ
ทุกข์หลาย
เอาอันขอไตเติ้ลได้แม่บาดนี้
แล่นมากอดแม่แม่ก็บ่รู้